ท่อยางซิลิโคนแบบสีขาวขุ่น และท่อยางซิลิโคนสีขาวใส มีความแตกต่างกันอย่างไรวันนี้ Tuberry จะเล่าให้ฟังค่ะ ทั้งท่อยางซิลิโคนสีขาวขุ่นและท่อยางซิลิโคนสีขาวใส เป็นท่อยางที่ได้รับความนิยมในการเลือกใช้งานกันเป็นอย่างมากเลยล่ะค่ะ ซึ่งมีความโดดเด่นในเรื่องช่วงอุณหภูมิการใช้งานที่กว้างค่ะ สามารถทนความร้อนสูงสุด สองร้อยยี่สิบ องศาเซลเซียส อีกทั้งยังสามารถทนการใช้งานที่อุณหภูมิต่ำติดลบถึง ลบเจ็ดสิบ องศาเซลเซียส แต่ถึงอย่างไรก็ตามท่อยางทั้งสองชนิดนี้มีความแตกต่างกันในเรื่องของสีค่ะ ซึ่งท่อยางซิลิโคนสีขาวขุ่นหรือ Translucent Silicone Rubber Tube เป็นท่อยางที่มีลักษณะแบบขุ่นค่ะ เหมาะสำหรับการใช้งานส่งผ่านของเหลวที่ไม่ต้องการมองเห็นของเหลวหรือสารละลายภายในท่อ ส่วนท่อยางซิลิโคนแบบสีขาวใส Transparent Silicone Rubber Tube เป็นท่อยางที่มีความใส สามารถเห็นสารละลายหรือของเหลวภายในท่อได้ค่ะ และที่ Tuberry เราก็มีท่อยางซิลิโคนสีขาวขุ่นและสีขาวใส พร้อมให้คุณเลือกใช้หลากหลายรุ่นเลยค่ะขนาด ไอ ดี เริ่มต้น หนึ่งมิลลิเมตรขึ้นไป และที่พิเศษยิ่งกว่าก็คือท่อยางซิลิโคนของแบรนด์ Tuberry มีคุณสมบัติ food grade ผ่านการทดสอบจากห้องแลบได้มาตรฐานมี Product Certificate เอฟ ซี เอ ให้คุณมั่นใจตลอดการใช้งานค่ะ หากคุณกำลังมองหาท่อยางซิลิโคน food grade ไว้ใช้งาน สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่แบรนด์ Tuberry ผ่านช่องทาง LINE Official Account at PTIGLOBAL หรือโทรหาเราได้ตรงได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง สอง ห้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สี่ ห้า หรือเบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สาม หนึ่ง เก้า แล้วพบกันใหม่ อี พี ถัดไปเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ท่อยาง กล้วย พี ไทย กรุ๊ป Marketing Engineer